อ้าวนึกว่าไปไหน เดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม
โอ้เธอยังไม่หยุดกินอีกเหรอ
ก็มาอร่อยอ่ะ
กินอย่างนี้ได้ออกกำลังกายบ้างไหมเนี่ย
หืม
แล้วเดี๋ยวก็บ่นว่ากางเกงแน่นอีก
ให้รักรู้ว่านอกดิเนี่ยฝนก็ตกรถก็ติดเดี๋ยวแดดก็ออกหนูจะเอาเวลาให้ไหนไปออกกำลังกายอ่ะ
เธอนี่นะ ก็ออกกำลังกายในห้องนี่แหละ
อืมแต่ออกกำลังกายมันต้องมีแรงบันดาลใจในการออกหน่อยสิไหนอะเสื้อผ้าสวยๆหนูอะ
คิดไว้แล้วต้องเป็นแบบนี้ มา ดูให้
เอาชุดนี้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 
ชุดนี้นะ
อืม
อืม
หนูไม่อยากได้ตัวนี้แล้วอ่ะเอาตัวใหม่ได้ปะเอาตัวเนี้ย
อืมตัวนี้นะ
อืม
อืม
โห ที่รักหนูชอบตัวนี้ สวย
โอเคนะ
อืม
ไปออกกำลังกายกัน
ได้ออกกำลังกายก็สนุกดีเหมือนกันนะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว
ว่าแต่ไปเอาของพวกนี้มาจากไหนหรอ
ถ้าอุปกรณ์ออกกำลังกายและกีฬาต้องที่นี่เลย ร้านดีแคทลอน ไป
ไม่ว่าฝนจะตก แดดออกหรือรถติดก็ไม่ใช่ปัญหา สบายใจกว่า ถ้ามีอุปกรณ์ไว้ติดบ้าน ที่ดีแคทลอนเขามีเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬาและออกกำลังกายให้เลือกเพียบ
และเรายังมี TikTok Challenge เพียงแค่ duet คลิปทำท่าออกกำลังกายให้เป๊ะภายในหนึ่งนาที ใครทำได้มากที่สุดชนะมีของรางวัลนะครับ ติดตามรายละเอียดได้ที่ TikTok Decathlon Thailand นะครับ
มาร่วมทำคลิปออกกำลังกายง่ายที่บ้านด้วยอุปกรณ์ดีแคทลอนกันเยอะๆนะคะ
เออเธอเธอเธอรู้หรือเปล่าทาง Decathlon อ่ะเขามีจัดกิจกรรม Zumba Night ด้วยนะ ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook Decathlon Thailand นะครับ มาร่วมกิจกรรมกับเราเยอะๆนะครับ บ๊ายบาย